มันมีความเข้มข้นตรงที่ว่ามันมีกลิ่นหอมของสมุนไพร
มีเทคนิคนิดหน่อยครับเวลาต้ม
อ่า ไข่ดำร้านนี้นะบอกเลยว่าคุณผู้ชมวันนี้นะคะมาอยู่ที่ถนนแปลงนามเยาวราชค่ะมาตามหาร้านข้าวหมูแดงร้านหนึ่งที่บอกเลยว่าแปลกไม่ธรรมดาเพราะว่าร้านนี้เขาใช้ไข่ดำเข้าไปข้างในกันดีกว่าเดินไปไม่กี่สิบเมตรเดี๋ยวถึงร้านเลย มาแล้วจ้าเฮียสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคือร้านข้าวหมูแดงไข่ดำเฮียค่ะไข่ดำนี่คือมาจากอะไรคะเฮีย
ครับ อันนี้เป็นไข่พะโล้ต้มสมุนไพรจีนนะครับก็มีเป็นสูตรดั้งเดิมของที่เยาวราชนะครับ
อ๋อ จ้ะ
ก็ใส่มีใบกระวานลูกกระวานแล้วก็เทียนข้าวเปลือกเป็นสมุนไพร
โอ้เป็นสมุนไพรอัดแน่นเลยคือแบบว่าทานแล้วสุขภาพดีแน่นอนอย่างนี้ค่ะ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นสูตรไข่ดำเนี่ยเป็นสูตรของเยาวราชเลยครับ
ค่ะโอ้โหขายมานานด้วยคุณผู้ชม เฮียคะไอ้ไข่ดำเนี่ยเฮียบอกว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพร
ครับ
แล้วคือต้องทำนานขนาดไหนอะคะเฮียกว่าจะได้มาแบบดำๆอย่างเงี้ยค่ะเฮีย
ครับอันนี้เราก็ต้มไข่เป็ดสุกปุ๊บแล้วเราก็มาต้มกับสมุนไพรแล้วก็
ค่ะ
พะโล้เข้มข้นนะครับแล้วก็ต้มมี
จ้ะ
ห้าหก ชั่วโมงครับก็คือตุ๋นไปเรื่อยๆให้มันเข้าเนื้อครับ
โห ค่ะลักษณะของไข่ดำร้านเฮียเนี่ยคือมันเป็นแบบเหมือนไข่ต้มสุกหรือว่ามันจะเป็นแบบระดับไหนเฮียความสุก
ครับ ข้างในยังเป็นมะตูม เขาเรียกมะตูมสุกอยู่นะครับก็จะไม่แข็งคนคิดว่าเออมันต้มต้มนานจนเข้าเนื้อเนี่ยมันต้องแข็ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ก็จะมีแล้วแต่ลูกค้าบางลูกค้าบางคนก็ชอบแบบสุกก็ก็มี
ค่ะ
นะครับแต่ของเราจะเป็นต้มเป็นมะตูมครับ
เออ อย่างส่วนผสมของสมุนไพรเฮียค่ะการเลือกสรรสมุนไพรที่จะใส่ไปในไข่ดำเฮียค่ะมันต้องแบบเป็นสูตรมาเฉพาะยังไงต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างเฮียคะ
อ่าเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่ก็เป็นใส่สมุนไพรอยู่สามอย่างนะครับเป็นเทียนข้าวเปลือก
ค่ะ ค่ะ
ใบกระวานแล้วก็ลูกกระวานซึ่งสมุนไพรตัวนี้ก็คุณสมบัติก็ช่วยบำรุงธาตุขับขับลมในกระเพาะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืมมีสรรพคุณทางยาคุณผู้ชมซึ่งเฮียค่ะแล้วนี่คือหม้อต้มนี่มันอยู่แถวไหนอะคะหม้อต้มไข่
ครับผม อ๋อหม้อหม้อต้มก็อยู่อยู่ด้านนู้นมันต้มเสร็จเสร็จไปแล้วนะครับ
อ้าวแอบดูหน่อยค่ะเฮียวันหนึ่งต้มกี่หม้อคะเฮียคะ
ก็สามหม้อเนี่ยครับอันนี้ครับลูกลูกกระวาน
อ่าอ๋อนี่นี่นี่คุณคุณดู
นะครับแล้วนี่นี่โทนน้ำนี่นี่ใบกระวานครับ
จ้ะ
แล้วก็มีเทียนข้าวเปลือก
ไม่หวงสูตรใช่ไหมเฮียแอบมาขอ
อ่าครับครับมีเทคนิคนิดหน่อยครับเวลาต้ม
อ่า นี่เห็นไหมเป็นสูตรลับของร้านนี้ไข่ดำ ลูกค้าประจำเยอะขนาดไหน
ก็ลูกค้าประจำเราเนี่ยก็คือก็นึกภาพดูกินตั้งแต่เป็นเด็กๆสมัยหกสิบปีที่แล้วครับเขากินตั้งแต่เขาเป็นเด็กครับจนตอนนี้ครับเขาพาหลานมากินแล้วครับ
อ่า โอ
นะครั้บก็คือกินกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ
เฮียเป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะ
ครับผมรุ่นที่สามครับ
แล้วมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมคะเฮีย
ปรับให้มันตามยุคตามสมัยรูปลักษณ์หรือว่าความสะอาดนะครับให้มันมันดูดีมากขึ้น
ค่ะ เฮียคะข้าวหมูแดงหมูกรอบขายไม่ได้คือน้ำราดอย่างน้ำราดร้านเฮียเอออยู่ตรงไหนคะเฮียหนูคะ
ใช่ครับ นี่ครับนี่ครับ
อ๋อเขาเป็นน้ำราดแบบข้นๆคุณผู้ชม
ครับ
น้ำราดนี่คือแบบว่าเป็นสูตรเด็ดไงคะเฮียคะ
มีความร้อนๆครับ น้ำราดนี่ก็เอ่อเข้มข้นนะครับมันเริ่มจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เอาน้ำมาทำน้ำราดเลยครับ
จ้ะ ค่ะ
นะครับถ้าเราเนี่ยใช้น้ำราดเอ่อที่เคี่ยวจากกระดูกหมู
ค่ะ
นะครับเคี่ยวไว้แปดชั่วโมงถึงค่อยมาทำนะครับมัน้เริ่มจากน้ำซุปก่อนถ้าน้ำซุปมันเป็นน้ำที่อร่อยอยู่แล้ว
โอ ค่ะ
นะครับน้ำราดมันก็จะอร่อยแต่ถ้าน้ำซุปเอาน้ำเปล่ามาทำมันก็จะไม่กลมกล่อมไม่กลมกล่อมใช่ว่ากลมกล่อมครับ
ไม่เข้มข้นไม่เข้ม เออ
ทีนี้ข้างในเราก็ใส่ก็เอ่อเป็นสูตรแล้วแต่ของทางร้านนะครับ
ค่ะเคยมีลูกค้าทานเยอะที่สุดกี่จานเฮียถ้ามาร้านเฮีย
ส่วนใหญ่ก็จะเบิ้ลสองนะครับแต่ที่สูงสุดก็คือสามจานนะครับจานที่สามคือว่าโอเคยังยังยังติดใจอยู่เอาข้าวน้อยหน่อยนึงแต่ว่าขอขอชิมหมูอีกหน่อยนึง
โอ้ เออมันได้อรรถรสมันอรรถรสอรรถรสยังต้องต่อต่อชามที่สามเฮียคะอยากให้เฮียฝากนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะแวะมาทานข้าวหมูแดงไข่ดำร้านอยู่ตรงไหนคะเฮีย
ขออีกนิดนึงครับผม ครับผม ครับผม ครับร้านเราอยู่ถนนแปลงนามเยาวราชนะครับถ้ามาจากวงเวียนโอเดียนนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับเจอสี่แยกแรกที่เรียกสี่แยกเฉลิมบุรีแล้วก็ชิดขวามานะครับซอยขวามือนะครับซอยแรกเลยไปซอยที่สองเขาเรียกถนนแปลงนามเลี้ยวขวาเข้ามาครับอยู่ห้องที่สี่ครับยังไงฝากร้านด้วยครับถ้ามาเยาวราชอยากกินข้าวหมูแดงรสชาติเยาวราชแท้ๆต้องมาร้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
“เซี้ย เหล่ายี่ห้อ” ครับ
เบอร์โทรที่ร้านเฮียฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ศูนย์เก้าสี่ครับสี่หนึ่งเก้าแปดเจ็ดสามหนึ่ง
วันนี้ขอบคุณเฮียมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวไหนๆมาแล้วคุณผู้ชมเราก็เลยจะชิมสักหนึ่งจาน
ครับผม
ขออนุญาตนะคะเฮียสักหนึ่งจานข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่ดำคุณผู้ชมคะข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่ดำร้านเนี้ยเราต้องมาชิมทีเด็ดเขาก่อนคือไข่ดำกลิ่นของไข่ดำนะคะจะมีความเป็นยาจีนเป็นเครื่องเทศเนี่ยคุณผู้ชมหอมนะแล้วก็ลักษณะของไข่เนี่ยน่าทานตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นไข่เหมือนแบบไข่ต้มจนสุกเพราะยังมีความแบบมีความมะตูมข้างในก็คือเหมือนแบบที่เหมือนแบบแดงๆอ่ะอู้น่าทานมากเลยอ่ะไข่กำลังนุ่มๆกำลังดีเพราะแบบอืมดีอ่ะไม่ได้มีแบบกลิ่นทำให้เรารู้สึกว่ามันเข้ากับข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้เลยเรามาชิมพร้อมหมูกรอบดีกว่า
ยินดีครับ
จัดว่าดี น้ำราดเข้มข้นกินไข่ด้วยหมูกรอบก็คือดีไข่ของร้านนี้นะคุณผู้ชม มันมีความเข้มข้นตรงที่ว่ามันมีกลิ่นหอมของสมุนไพรจีนที่รู้สึกว่าทานแล้วมันแบบสดชื่นแล้วก็เข้ากับหมูแดงหมูกรอบรวมถึงน้ำราด หมูแดงหมูกรอบร้านนี้นะจะมีความนุ่มตัวหมูแดงเนี่ยนุ่มหมูกรอบหนังกรอบเนื้อแน่นหั่นชิ้นใหญ่จานเนี้ยค่ะคุณผู้ชมมีกุนเชียงด้วยมีหมูแดงหมูกรอบมีไข่หนึ่งฟองจานเนี้ยหกสิบสองบาทแต่ถ้าเป็นจานที่แบบเป็นราคาธรรมดาก็คือห้าสิบสองบาทราคาไข่ฟองละสิบสองบาทเก๋ๆ ข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่ดำร้านนี้นะบอกเลยว่าเด็ดอีกอย่างนึงคือเครื่องเคียงนี่คือแตงดองอยากให้มาลองเพราะทานแล้วเนี่ยมันเข้ากันดีช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมใครอยากจะแวะมาทานนะคะร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบไข่ดำแวะมาทานได้ตรงถนนแปลงนามเยาวราชค่ะชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า